พระที่ออกจากสมาบัติ ถ้าถวายทานแก่ท่านเวลานั้น จะมีอานิสงส์เพิ่มเป็นแสนเท่า อานิสงส์ไม่เท่ากัน สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธ ขอนำเข้าสู่เรื่องราว เรื่องเล่าหลวงปู่ฤาษีลิงดำ ทำบุญกับพระที่ออกจากนิโรธสมาบัติ ก่อนจะไปรับฟัง ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ การทำบุญกับพระที่ออกจากนิโรธสมาบัติ เรื่องเล่าของหลวงปู่ที่สืบเนื่องมาจากอานิสงส์กฐินทาน ชาติหนึ่งของเมณฑกะเศรษฐี คำว่านิโรธสมาบัติ เป็นสมาบัติพิเศษ ถ้าเราเข้าฌานสมาบัติตามปกติ เรียกว่าปกติสมาบัติ คำว่าปกติสมาบัติก็มีอานิสงส์การถวายทานแก่คนหรือกับพระที่ไม่ได้เข้าสมาบัติ พระถึงแม้จะมีศีลบริสุทธิ์ ถึงแม้จะเป็นพระอรหันต์ก็ตาม ก็มีอานิสงส์มาก แต่ว่าถ้าพระองค์นั้นเข้าสมาบัติปกติ แล้วออกจากสมาบัติ ถ้าถวายทานแก่ท่านเวลานั้น จะมีอานิสงส์เพิ่มขึ้นเป็นแสนเท่า อานิสงส์ไม่เท่ากัน ถ้าหากว่าท่านผู้นั้นออกจากนิโรธสมาบัติ คือสมาบัติพิเศษ ถ้าทำบุญคนเดียว คนจนจะเป็นมหาเศรษฐีในวันนั้น ถ้าคนรวยอยู่แล้วจะรวยใหญ่ และวันนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าออกจากนิโรธสมาบัติ การที่เข้านิโรธสมาบัติ นิโรธแปลว่าดับ สมาบัติแปลว่าการเข้าถึงความดับ คือดับทุกขเวทนาของร่างกาย เพราะร่างกายมันเหนื่อย เมื่อออกจากนิโรธสมาบัติแล้ว ก็ใช้ทิพจักขุญาณว่าวันนี้เราจะบิณฑบาตที่ไหน จึงจะมีคนสงเคราะห์ ก็ทราบว่ามหาเศรษฐี วันนี้มีข้าวอยู่ทนานเดียว และก็เวลานี้ภรรยาหุงข้าวเสร็จ แต่ถ้าบังเอิญเราไปบิณฑบาตที่นั่น คนตระกูลนี้ทั้งหมดทั้งห้าคนจะมีศรัทธาใส่บาตรให้ ท่านก็นุ่งสบงทรงจีวร ประคองบาตรเหาะมาจากเขาคันธมาศ พอถึงใกล้บ้านก็ลงเดิน เมื่อลงเดินท่านมหาเศรษฐีเห็นเข้า ก็คิดในใจว่า ข้าวถ้าเรากินเวลานี้ วันนี้เราก็ตาย วันนี้ถ้าเราใส่บาตร เราก็ต้องตาย เราไม่ใส่บาตร เราก็ต้องตาย นี่การตายด้วยการใส่บาตรมันมีอานิสงส์มาก อย่างน้อยที่สุด เราเป็นเทวดา เป็นนางฟ้า เป็นพรหม ทุกคนจึงตัดสินใจว่า ข้าวทนานเดียวที่หุงหนึ่งหม้อใส่บาตรดีกว่า ก็ไม่มีแต่ข้าว แกงก็มีด้วย ไอ้แกงก็พอหาได้ จึงไปนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าให้หยุดยืนอยู่ บอกขอนิมนต์ก่อนขอรับ พระปัจเจกพุทธเจ้าก็หยุด ออกไปทั้งห้าคนก็ไปใส่บาตร เมื่อใส่บาตรพร้อมกันเสร็จ ต่างคนต่างกล่าววาจาว่า ธรรมใดที่พระคุณเจ้าบรรลุแล้ว ขอข้าพเจ้าทั้งหมดบรรลุธรรมนั้นด้วยเถิดเจ้าข้า พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ให้พรว่า เอวังโหตุ ซึ่งแปลว่า เจ้าปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนา และหลังจากนั้นคนทั้งห้าคนก็อธิษฐานต่อไปว่า ข้าพเจ้าไปเกิดชาติใด ขอให้เป็นมหาเศรษฐีทุกชาติ ภรรยาอธิษฐานว่า ถ้าไปเกิดชาติใด ขอเป็นภรรยามหาเศรษฐีทุกชาติ ลูกชายอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าไปเกิดชาติใด ขอเป็นลูกของพ่อทุกชาติ ลูกสะใภ้ก็บอกว่า ขอข้าพเจ้าเป็นลูกสะใภ้ทุกชาติ นายบุญผู้เป็นทาสก็อธิษฐานว่า ขอเป็นทาสทุกชาติเหมือนกัน ไม่เป็นมหาเศรษฐี ก็เป็นอันว่าหลังจากนั้นคนทั้งห้าคนใส่บาตรเสร็จ พระปัจเจกพุทธเจ้าให้พรแล้วก็กลับ พอท่านกลับออกไปแล้ว ท่านมหาเศรษฐีเข้ามาในบ้านก็หมดแรงนอน ความจริงตั้งใจพร้อมยอมตาย แต่ความหิวมันปรากฏ ก็คิดในใจว่า ไอ้ข้าวในหม้อนั้น มันคงจะไม่มี ไม่มีมาก แต่บางเม็ด มันคงจะมีบ้าง บอกแม่บ้าน บอกแม่คุณเอ๋ย เข้าไปในครัวทีนะ เอาน้ำไปใส่ในหม้อข้าว คนๆ เข้า ให้กลิ่นข้าว มันติดน้ำ พอดื่มสักหน่อยเถอะ นี่ไอ้คนคิดอยากจะตาย มันไม่แน่ แม่บ้านเข้าไปในบ้านก็ตกใจ เมื่อเปิดหม้อข้าวที่ไม่มี มันกลับเต็มหม้อตามเดิม ร้อนเหมือนกับสุกใหม่ๆ ไปเปิดหม้อแกงเข้า ไอ้หม้อแกงก็ร้อนตามเดิมเต็มหม้อ เหมือนกับทำสุกใหม่ๆ ทีนี้ภรรยาก็วิ่งมาบอกท่านมหาเศรษฐี บอกท่านเศรษฐีเข้าไปในครัวสิ ทั้งหมดเข้าไปในครัวมาดูของแปลก ก็ไปเจอข้าวแกงเต็มหม้อ ก็ดีใจตักข้าวออก แล้วปรากฏว่าข้าวสุกก็มีเต็มหม้อตามเดิม แกงก็เหมือนกัน ตักแล้วก็เต็มหม้อตามเดิม ในเมื่อท่านเห็นว่าข้าวไม่ยอมยุบ ก็ประกาศแก่คนในหมู่บ้าน ว่าคนในหมู่บ้านนี้ทั้งหมด ใครต้องการกินข้าวกินแกง ฉันมีแกงอย่างเดียว มาที่บ้านเอาชามมา ทุกคนกินให้อิ่ม ก็ตักแจก ตักแจกเท่าไรมันก็ไม่ยอมยุบ เลยประกาศให้ชาวบ้านอื่นนอกจากนั้นเข้ามาอีก ก็เป็นอันว่าคนที่ต้องอดทั้งหมด ไม่มีข้าวกินทั้งหมด มารวมกันกินที่บ้านมหาเศรษฐี กินอย่างนี้ทุกวัน ข้าวหม้อนั้นก็ไม่หมด แกงหม้อนั้นก็ไม่ยอมยุบ ไม่หมดและก็ไม่ยุบด้วย เมื่อให้ทานขนาดนี้แล้ว ต่อมาก็ตาย ตายเหมือนกัน ตายจากความเป็นคนไปเกิดบนสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ฟังมาถึงช่วงท้ายนี้ สาธุชนทุกท่านคงนึกสงสัยว่าทำไมมหาเศรษฐีถึงต้องมีความอดอยากแร้นแค้น เนื่องจากว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ข้าวยากหมากแพง แม้แต่มหาเศรษฐีเองก็ยังเหลือข้าวแค่หนึ่งทนาน และมีคนอยู่ในบ้านหลังนี้ทั้งห้าคน ทุกคนยอมทำบุญตัดชีวิต เพราะยังไงก็ต้องอดตายอยู่ดี มื้อสุดท้ายนี้จึงทำบุญ ถวายข้าวและแกง แด่พระปัจเจกพุทธเจ้า เรื่องเล่าหลวงปู่ฤาษีลิงดำ ทำบุญกับพระที่ออกจากนิโรธสมาบัติ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอขอบคุณสาธุชนทุกท่านที่รับฟัง